คลิปนี้ปันจะมาสอนวาดไดฟูกุง่ายๆสไตล์ปันกันค่ะ Treasure of Art 3 2 1 go ขั้นตอนแรกเราก็จะวาดหน้าตาเขาก่อนเลยนะคะ มีตา มีคิ้ว แล้วก็มีปากเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะปันก็จะเลือกสีเทามาทำเป็นแป้งไดฟูกุค่ะ ต่อมาก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ ในการทำถั่วแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เลือกสีแดงนะคะ มาทำเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ วาดรูปทรงประมาณปันได้เลยนะคะ แล้วก็มีไส้ในแบบนี้จางๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเน้นตอนลงสีนะ เสร็จแล้วปันจะใช้สีแดงนะคะ ในการลงสีแก้มก่อนเลยค่ะ ให้แก้มแดงๆนะคะ จริงๆเราก็ไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่าเดี๋ยวถั่วแดงก็บังหมด <laughs> แล้วก็ใช้สีเทานะคะ ในการระบายแป้งค่ะ อย่าระบายทึบมากนะคะ ให้ระบายด้วยน้ำหนักเบามือนะคะ ที่ปันระบายแป้งสีเทาเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วแป้งไดฟูกุเขาจะออกขาวๆขุ่นๆเนาะ แต่ว่าที่ปันระบายสีเทาเนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่โดนเงานะคะ แต่ว่าไม่เอาเทาเข้มมากนะ พยายามลงด้วยน้ำหนักเบามือนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้น้ำตาลแดงนะคะ มาลงแบบแซมๆเข้าไปแบบนี้นะคะ เป็นน้ำตาลแดงเดียวกับที่เราจะระบายถั่วแดงนะคะ ต่อมาก็ลงสีถั่วแดงแบบเป็นชั้นแรกแบบนี้เลยนะคะ ด้วยน้ำหนักเบามือค่ะ ลงให้สีเสมอกันแบบนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มน้ำหนักในชั้นต่อไปค่ะ ด้วยสีเดิมเลย แล้วก็เพิ่มน้ำหนักไปแบบนี้เลยนะคะ ทำให้ทั่วๆถั่วแดงเลยนะคะ แล้วปันก็จะใช้สีน้ำตาลที่มันเป็นแบบน้ำตาลเลยเนี่ยมาทำแทรกเข้าไปนะคะ ลงแทรกๆแบบนี้ไม่ต้องกดน้ำหนักนะ แทรกๆด้วยน้ำหนักเบามือนะคะ ให้มันพอแบบมีสีนี้ผสมเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะใช้สีแดงกำๆนะคะ มาลงแทรกเข้าไปอีกเช่นเดียวกันนะคะ ด้วยน้ำหนักเบามือเช่นเดียวกันนะคะ แล้วปันก็จะใช้สีดำนะคะ ในการแทรกเข้าไปค่ะ ยิ่งเป็นสีดำเนี่ยต้องยิ่งเบามือนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบมืดไปหมดนะคะ แค่ให้มันเป็นการแทรกสีเข้าไปก็พอนะ เดี๋ยวเราพักถั่วแดงไว้ก่อนนะคะ มาระบายสตรอเบอรี่กันก่อนเลย ปันใช้สีแดงในการระบายไส้นะคะ แล้วก็กดเข้มเป็นจุดๆแบบนี้บริเวณตรงแกนนะคะ แล้วก็ระบายด้วยน้ำหนักเบามือเป็นริ้วๆแบบนี้เลย ต่อมาปันก็จะแทรกสีส้มเข้าไปนะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะไม่สีแดงจ๋านะ มันจะเป็นแบบแดงออกส้มๆหน่อยนะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าปันลงด้วยน้ำหนักเบามือมากๆเลยนะคะ ต่อมาปันจะแทรกด้วยสีชมพูค่ะ เสร็จแล้วก็จะแทรกด้วยสีเหลืองทับเข้าไปอีกรอบนึงนะคะ แล้วปันก็จะใช้สีแดงอันเดิมเลยนะคะ มาเติมริ้วให้มันเข้มขึ้นไปอีกค่ะ แล้วปันก็จะใช้สีส้มที่เข้มขึ้นนะคะ มาเติมน้ำหนักให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ เสร็จแล้วปันจะใช้แดงก่ำนะคะ มาเพิ่มน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นไปอีกค่ะ บริเวณที่มันใกล้ชิดกับถั่วแดง แล้วปันก็ใช้แดงก่ำนะคะ เติมบริเวณถั่วแดงเข้าไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะใช้สีม่วงนะคะ ในการเติมถั่วแดงเข้าไปค่ะ ให้สีดูเป็นถั่วแดงมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เก็บงานสีให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะปันจะใช้ปากกาสีขาวนะคะ มาเติมวิงวิงแบบนี้เลยค่ะ เติมในส่วนที่เราอยากให้มันดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่เล่นกับแสงมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการนี้นะคะ จะทำให้ภาพไดฟูกุของเราเนี่ยดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็มาตกแต่งรอบไดฟูกุกันค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครชอบคลิปสอนวาดง่ายๆแบบนี้เนี่ย ช่วยกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะ หากไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้เนี่ย กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ